สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ใบแรกนะครับ คิงถือไม้2ไม้ เดท แล้วก็เป็นไพ่ Magician ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Star นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไม่ต้องตกใจไพ่เดทนะครับบางทีเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องอาศัยลักษณะของความแบบ ปล่อยวางเนาะ คืออยากจะบอกชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นิดนึงตอนนี้ดาวราหูโคจรมาเล็งกับลัคนาดาวราหูเนี่ยเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนคู่นั่นแปลว่ามีโอกาสที่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีความสุขความสมหวังในลักษณะของความมั่นคงในเรื่องของคู่ครองคนรักได้แต่ในขณะเดียวกันนะครับมันก็เป็นพินทุบาทด้วยพินทุนะครับแปลว่าจุดบาทแปลว่าความไม่ดีนะครับก็แปลว่าจุดที่ไม่ดีนั่นเองเนาะไปอยู่ในเรือนคู่อาจแปลว่า ตัวเราเองนะครับอาจจะต้องปล่อยวางความรู้สึกอย่าไปยึดติดนะครับลุ่มหลงความรู้สึกนะครับเพราะดาวราหูเนี่ยในทาง โหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าโมหะจริตหรือในทางโบราณเนี่ยเรียกว่าโมหะจริตโมหะแปลว่าความหลักแปลว่าความอยากแปลตรงๆแปลว่าความอยากนะครับเป็นความลุ่มหลงความอยากอย่างหนึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอาจไปยึดติดมากเกินไปทำให้ตัวของคุณเองไม่เป็นตัวของตัวคุณเองสักเท่าไหร่นะครับแต่ความรักความสัมพันธ์มันก็จะโอเคแหละถ้าเรารู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาไม่มากไปไม่น้อยไปคุณต้อง balance สมดุลความรู้สึกของตัวเองมีไพ่ The Star มา The Star เนี่ยเป็นการถ่ายเทความรู้สึกหรือว่าการแบบ จะว่าเสียสละก็ได้คำว่าเสียสละไม่ได้แปลว่าคุณต้องยอมทุกอย่างนะครับการเสียสละแปลว่าเราทำในหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะครับประมาณนั้นนะอันนี้ก็ถือว่าเสียสละอย่างหนึ่งนะเพราะว่าการที่เราไม่ไปทำอะไรมากจนเกินไปการที่เราทำมากแต่ผลที่ได้มันไม่ได้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำเราก็ทำเอาเท่าที่เราทำแล้ว ไหวแล้วโอเคมันจะดีกว่านะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ดาวอังคารเนี่ยโคจรมาอยู่เนือนนำหน้าลัคนาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและเป็นดาวยงยศด้วยโคจรนะครับมีมุมสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามุมเล็งนะครับมุมเล็งคือมุมตรงกันข้ามเสาร์กับ เอาให้คิดง่ายๆเสาร์กับอังคารเนี่ยปะทะซึ่งหน้ากันนะครับเสาร์อยู่ในเรือนมรณะนะครับเสาร์อยู่ในเรือนมรณะแล้ว อังคารอยู่ในเรือนนำหน้ามันทำให้เรามีความรู้สึกในเรื่องของความคาดหวังหรือความรู้สึกอึดอัดนะครับที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่อยากจะจบปัญหานะครับก็คือไพ่เดทนั่นเองเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะไงที่บอกไปเพราะว่ามันเล็งอังคารอยู่นะครับมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกเครียดวิตกกังวลนะครับเราก็ควรที่จะต้องถ่ายเทพลังงานความรู้สึกเดอะสตาร์เนี่ยให้มันมีความหวังแล้วเราจะไปต่อได้ในการที่เราต้องรู้จักปรับและพลิกแพลงสถานการณ์กับไพ่ Magician Magician เนี่ยคือการปรับและการพลิกแพลงสถานการณ์นะครับดาวพฤหัสบดียังให้คุณกับดวงชะตาอย่างมากๆเลยนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าสิงหเกณฑ์นะครับนะอยู่ในตำแหน่งลาภะนั่นเองยังให้โชคลาภความรักความสุขความสมหวังกับคุณได้สองไม้เราอาจจะยังมีเป้าหมายมีความรู้สึกมีความสัมพันธ์ที่ยังมองไปถึงอนาคตหรือยังมีอนาคตร่วมกันได้คิงถือไม้คือการมองการไกลนะครับการปฏิสัมพันธ์ความรู้สึกแล้วก็การที่แบบ มองถึงอนาคตมากขึ้นเพราะคิงถือไม้เนี่ยไม่ได้มองแค่ว่าตอนนี้แต่มองถึงอนาคตเขาเรียกว่า long term นะครับ long term ของ relation เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย มันเหมือนกับการลงทุนการลงทุนก็ต้องมองอนาคตถ้าเรามองแต่ปัจจุบัน มองแต่อดีตมันจะทำให้เราอะมองไม่เห็นอนาคตเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราไปยึดติดมันมากเกินไปปล่อยวางให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับและราศีที่มาเอกมาเด่นเลยคือราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อ อยากจะรู้นะครับว่าไพ่อยากจะให้คำแนะนำหรือคำพยากรณ์อย่างไรเพิ่มเติมสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง ไพ่ The Hermit นะครับ1ไม้9ถ้วย10ถ้วยมาแล้วนะครับ9ถ้วย10ถ้วยมันเรียงกันเลยนะแล้วก็9เหรียญมาอิทธิพลใต้สำรับ1เหรียญครับโอเคชาวสิงห์ลัคนาสิงห์รอดแล้วนะครับมีไพ่ใบเดียวที่เสียก็คือไพ่เดทแต่ตามจริงเดทเนี่ยผมไม่คิดว่ามันเสียเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีเดทมันก็จะไม่สามารถเคลียร์หรือคัดจบบางสิ่งบางอย่างไปได้นะครับและ The Star ก็คือการถ่ายเทพลังงานความรู้สึกในสิ่งที่เราต้อง ต้องทำอ่ะนะครับเพราะถ้าเกิดเราทำได้มันจะตอบรับตอบโจทย์และ accept กันได้ดีมากๆเลยไพ่ The Star เนี่ยมันเป็นไพ่ของความหวังใหม่ความรู้สึกที่ต้องการการเจือจางการให้เวลานะครับการให้เวลากันมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างที่บอกว่าการที่ดาวอังคารกับเสาร์เล็งกันเนี่ยมันคือความรู้สึกในเรื่องของความทุกข์ระทมนะครับในเรื่องของความอึดอัดหรือความกดดันวิธีแก้เราก็ควรที่จะต้องไม่ไป กดดันไม่ไปคาดหวังนะครับและก็ไม่ต้องไปแบบ อะไรกับเขามากเกินไป ไพ่แนะนำว่าคุณควรมี safe zone ของตัวเองมากขึ้นจาก9ถ้วยและก็9เหรียญนะครับเดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นเอา The Star ก่อนเราต้องชำระล้างความรู้สึกอะไรที่เคยมีความรู้สึกแย่ๆอะไรที่เคยมีความรู้สึกแบบมีปัญหามีประเด็นน่ะเนาะเราต้องพยายามปรับและก็แก้ไขปัญหา สิ่งที่ดีนะครับคนที่เขามีสติคนที่เขาฉลาดเขาจะปรับและแก้ไข นะครับอันนี้เราต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรนะทำความเข้าใจจริงๆผมก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะครับที่พูดมาคือก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมาเหมือนกันนะ ในอคติทั้ง4ของคนเราเนี่ยนะเราก็จะมี ฉันทาคติมีโมหคติมีอะไรแบบนี้ครับ เราก็ควรที่จะต้องเอาอคติทั้ง4นะออกจากความรู้สึกของเราเพื่อให้เราไม่เป็น ไปตามสิ่งที่คนเขา ที่ในทางลบที่มันเป็นน่ะแต่เราควรเอาพลังงานบวกสิ่งดีๆเข้ามาการปรับการแก้ไขการเยียวยานะครับ The Star คือการเยียวยาก็ได้ใครที่เคยจบปัญหาเคย เลิกกันมาแล้วในอดีตแล้วมาฟังไพ่เนี่ยบางครั้งคุณก็จะเกิดการเยียวยาที่ดีเพราะ The Star มาแล้วอาจจะมีการปรับมุมมองปรับความคิดได้ดีกว่าแล้วลองมองการไกลคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้บอกไว้ก่อนนะครับว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะครับ มาเอกมาเด่นเลยส่วนราศีธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำก็มีนะครับแต่จะน้อยกว่าคนธาตุไฟเนาะคนธาตุไฟจะมาแบบมาวินมาเด่นเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะดูหยุดนิ่งบ้างอาจจะยังแบบ ค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบต้องเร่งเพราะบางครั้งเราต้องอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นหน่อย9ถ้วย กับ9เหรียญมาจริงๆ9ถ้วยกับ9เหรียญเนี่ยคล้ายกันมากๆเลยนะ9ถ้วยคืออยู่กับความรู้สึกที่ไม่ สมบูรณ์แบบอยู่กับตัวเองในเวอร์ชันที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับอยู่กับตัวเองเพราะเราไม่มีเขาเพราะว่าถ้าเกิดมีเขาก็จะกลายเป็น10ถ้วยจริงๆคุณมีโอกาสที่จะมีเขาได้จาก10ถ้วยนะแต่ไพ่บอกไว้ก่อนว่าเราควรที่จะต้องฝึกหรือทำสมาธิหรือควรที่จะต้อง healing และอยู่กับตัวเองก่อน9ถ้วยอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบให้ได้ก่อนนะครับส่วน9เหรียญก็หมายถึงว่าเรามีคุณค่าในตัวในตนนะครับเรามีความรู้สึกที่ดีตอบสนองในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราปรารถนาโดยที่เราไม่ต้องไปแบบ รอให้คนอื่นต้องทำให้เราอะแล้วเราถึงจะสุขได้เราสุขได้ด้วยตัวเราเองได้โดยที่เราต้องทำนะครับอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเราเองให้ได้ยืนด้วยตัวของเราเองได้การมีคุณค่าการมีความรู้สึกการเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างมันคือคุณค่าของสิ่งที่คุณควรที่จะได้หรือสิ่งที่คุณทำแล้วมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีได้แน่นอนเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณจะได้รับความรักความสุขความสมหวังการเติมเต็มจาก1เหรียญนะครับเพราะว่า1เหรียญเนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่คุณได้รับสังเกตดูมีมือมาโอบอุ้มเหรียญนั้นเหรียญเนี่ยมันคือความ รู้สึกที่เป็นความหนักแน่นความมั่นคงความรู้สึกดีๆหนึ่งไม้หมายถึง passion หมายถึงแรงดึงดูดหมายถึงอะไรที่มันทำให้เขากับเราอะเข้ากันได้ดีขึ้นอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราอะคุยกันคบกันดูกันหนักแน่นมั่นคงต่อกันเข้าใจความรู้สึกที่ดีต่อกันบางทีเนี่ยนะครับเราได้ความรักที่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่พอแต่สิ่งที่เราควรที่ต้องโฟกัสคือ การเข้ากันให้ได้การปรับความเข้าใจกันมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกัน 100% แต่มันเป็นการที่อยู่ร่วมกันได้โดยที่เราแบบ หลับตาข้างหนึ่งอะแล้วมันก็โอเคได้อะ อย่างสมมุตินะครับยกตัวอย่างเนาะ ผู้หญิงชอบเครื่องสำอางแต่ผู้ชายไม่ชอบเครื่องสำอางเลยสมมติแฟนเราไม่ชอบเลย เธอจะอะไรนักหนาจะแต่งหน้าทั้งวี่ทั้งวันเธอจะแบบนั้นแบบนี้เพราะผู้ชายก็ไม่เข้าใจในผู้หญิงถูกไหมครับส่วนผู้หญิงก็บอกว่าเธอก็เหมือนกันแหละเล่นแต่เกมวันๆเล่นแต่เกมเล่นแต่เกมมันมีประโยชน์อะไรมันช่วยอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับผู้ชายก็จะรู้สึกแบบนั้นหรือชอบดูฟุตบอลอย่างเงี้ยผู้ชายอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันมีความต่างนะครับในความชอบของคนไม่เหมือนกันนะในชอบของความแตกต่างของคนไม่เหมือนกันเราไม่ก้าวก่ายเราไม่ล้ำเส้นกันเนาะเขาชอบในแบบของเขาเราชอบในแบบของเรา เขาก็ชอบคืออย่าล้ำเส้นกันก็โอเคแล้วเนาะประมาณนี้เพราะว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยเป็นอะไรที่ช่วงเนี้ยอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าเราไม่ใช้อารมณ์มากเกินไปเนาะแล้วก็พยายามหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกแล้วก็พยายามหันกลับมาฮีลลิ่งและรักตัวเองมากๆเนี่ยคุณจะได้รับความรักความสุขการเติมเต็มสิ่งดีๆ The Hermit คุณต้องรู้จักปรับและก็แก้ไขเรียงลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะครับโดยการที่เราลองไปอยู่กับตัวเองก่อนแล้วเราอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นคำว่าเราถอยออกมาเนี่ยถอยกันคนละก้าวไม่ได้หมายถึงถอยนู่นไปไกลขนาดนั้นไม่ใช่นะครับผมไม่ได้บอกผมแค่ว่าถอยกันคนละก้าวแล้วพัฒนาความสัมพันธ์สุดท้ายคุณจะได้10ถ้วย10ถ้วยคือการเติมเต็มความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยเพราะว่า10ถ้วยคือ พร้อมหน้าพร้อมตาบริบูรณ์นะครับมาพร้อมกับ1เหรียญก็คือความมั่นคงสิ่งดีๆนะครับมันจะทำให้ ความรักของชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นยืนหยัดและมีความสุขที่ดี อย่างที่บอกว่าดาวราหูถึงแม้จะเป็นพินทุบาทเล็งรักนะครับเป็นดวงช้ำแต่ก็มีดาวราหูเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วย ก็คือมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่เราได้รับการรองรับแล้วว่าโอเค อย่างน้อยความรักความสัมพันธ์มันก็มั่นคงได้เติบโตได้พัฒนาดีนะครับแค่เราต้องพยายามปรับและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกกรอบบ้างทุกอย่างจะโอเคอย่าเรียนรู้อย่าพัฒนาแต่แค่ในกรอบเพราะมันจะเหมือนน้ำเต็มแก้วแต่ถ้าเราแบบพัฒนาโดยการที่เราแบบนอกกรอบบ้างหรือดูมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการหาสิ่งใหม่ๆรอบตัวก็จะดีขึ้นนะครับพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopayaฝากกดไลค์กดแชร์กด support กดสนับสนุนกับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ